สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์
เออ
นะจ๊ะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละ ของการตะลุยนครศรีและพัทลุงเนาะ
ใช่
อยู่ละแวกบ้านนะ ไปไกลไม่ได้ ใช่ ตอนนี้ฝนกำลังมาอีกแล้วครับ อันนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆเนาะ
แดดฝนฝนแต่แดด
ฝนและแดดเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูของกินนะครับ ที่ควนนกเต้นเนาะ รอบที่แล้วตั้งแต่น้องนนท์มาด้วยแล้วก็พี่ภูมิมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นว่าจะไปแต่ว่าแผนมันไม่ทัน รอบนี้เราเลยจะไปดูอีกรอบนึงนะครับ
ใช่
แล้วก็ตรงนั้นจะมีน้ำตกแบบเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
อ่ะตอนนี้ฝนตกนะทุกคน
ตอนนี้ฝนตกแต่แดดออกนะ เออ ที่นี่แปลก ฝนตกแดดออกเนี่ยดูสิ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ จากหัวไซประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบโล
ค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้จะพาไปผ่านสะพานเอกชัยด้วยนะ สะพานที่ยาวที่ข้ามทะเลน้อยยาวๆเลยเนาะ ไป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 
ใช่ ไป
ไปครับเราเดินทางกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งสาม เนาะ จากแหลมตะลุมพุกนะครับ วิ่งตรงสู่หาดใหญ่ได้เลยนะเส้นนี้ นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย ไอ้กังหันด้านบนเนี่ย มันหมุนได้นะ หมุนตามลม ลมมาทางไหน มาหันหน้าตามลมเลย เฟี้ยวดี ตอนแรกนึกว่ามันฟิกใต้ตัวนั่นนะนี่นะครับ แถวนี้ก็คือหัวไซนะทุกคน ก็คือตัวอำเภอเมืองของหัวไซเลย เป็นอำเภอสุดท้ายป่ะวันที่ติดสงขลาใช่ไหม เป็นอำเภอสุดท้ายของนครนะ ที่ติดฝั่งทางสงขลาฝั่งนี้นะ ฝั่งทะเลนะ ถ้าระโนดจะติดพัทลุงใช่ไหม ระโนดติดสงขลาด้วยติดพัทลุงด้วย แต่ฝั่งทะเลก็คือจะหัวไซเนาะ อ๋อ นี่มีตลาดน้ำด้วยทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาปั๊มน้ำมันเติมก่อนนะ รู้สึกหัวไซก็จะมีปตทอยู่นะ ฝั่งขาเข้า เข้ามาทางหัวไซแล้วก็ขาออกจากหัวไซก็มีนะ ทางนี้เติม อี ยี่สิบแล้วกัน ยังไม่ได้วิ่งไกล อืม นั่นแหละตามมาเกะ อี ยี่สิบเต็มถังครับ ครับผม อ่า อันนี้ก็เป็น สี่หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตรงไปไหนก็ไม่รู้ยาวๆ ตรงไปอีก ยี่สิบเก้ากิโลนะ จากนี้ประมาณ สี่สิบโลมั้ง ไปถึงสะพานเอกชัยเนาะ ครับ ก็จะข้ามไปฝั่ง ไปลงไหน ระโนดว่าฝั่งนั้นน่ะ อ๋อ มันข้ามไปพัทลุงแล้วนี่หว่า เออ มันอยู่ตรงนั้น สะพานเอกชัยรู้สึกตรงนั้นจะอยู่พัทลุงละ เป็นทะเลน้อยเนาะ รอบที่เอาอีแดงมานะครับ ก็มาตรงนี้แหละ อ๋อเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับอ๋อตรงนี้ยังสร้างทางอยู่นะเออเออใช่ใช่จำได้ รอบที่เราเอาอีแดงมานะครับเราจะผ่านตรงซ่อมถนนนี่แหละสักพักเลยแหละ เดี๋ยวกลับไปค่อยล้างทีเดียวนะ <laughs> ก่อนขึ้นสะพานนะครับก็จะมีพวกชาวบ้านนะครับ มาขายปลา ปลาอะไรบ้างนะอ้วนพวกปลาเค็มปลาแดดเดียวอุดหนุนได้นะครับตรงนี้แล้วก็จะมีร้านอาหารนะ ตรงนี้ด้วยนะฮะมีเรื่อยๆนะครับก็ถ้าใครแบบ อยากกินนะครับหรือว่าอุดหนุน ก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับตรงนี้ นี่เลยมีร้านอาหารตรงนี้ด้วย ไข่กระทงไข่กระทะอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาละเดี๋ยวด้านหน้าเราก็จะขึ้นสะพานแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราขับผ่านเฉยๆนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราจอดละพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดี ด้านหน้าเราก็เป็นฝนนะครับ <laughs> ฝนบ้างแดดบ้างนะครับ ควายน้ำ ว่ามีลูกควายด้วยนะ น่ารักจัง โคตรสวยเลยดูดิ แล้วที่เราผ่านมานะครับก็คือสะพานเอกชัยนะ แต่ตรงนี้เรียกว่าถนนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับเดี๋ยวเราจะตรงออกไปที่ควนนกเต้นนะครับต่อเลยไม่แน่ใจว่าข้างบนมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่เขาบอกว่าให้ไปเช้าๆดีกว่านะมันจะมีหมอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไง ข้างหน้าเป็นเทือกเขาอะไรไม่แน่ใจนะทุกคนสวยมากดูดิสวยเลย สวยเนาะมีแต่แบบทุ่งนากับภูเขา ตรงนี้ที่เราอยู่นะครับทุกคนก็คือ อำเภอเมืองของจังหวัดพัทลุงนะครับ ในเมืองเลยแล้วเราจะวิ่งตรงเข้าไปทางเขาพับผ้านะครับ แล้วก็เราจะฉีกออกซ้ายนะครับไปที่ควนนกเต้นนะครับแต่ว่าข้างหน้าเราอะเป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับกลุ่มใหญ่ด้วยเมื่อกี้ลองเปิดแอปเรดาร์ดูละเออมาลุ้นดูว่าจะโดนหรือเปล่านะ เหลืออีกสามสิบกิโลก็ถึงแล้วครับ โอ้เย็น สดชื่นจัง อ้าวเฮ้ยหนักอีกแล้วมีศาลามีศาลา เก็บของแป๊บนึง โอ้โหเละเลย ลงมาก่อน โทรศัพท์เปียกปะไม่เปียกเนาะ น้องชอบน้องชอบ โอเคครับฝนหยุดละเดี๋ยวไปเรื่อยๆกันนะฮะเหลืออีกยี่สิบสามกิโลนะเมื่อกี้ลองเปิดรูปดู feel คล้ายๆแบบดินแดงดอยอ่ะคล้ายๆเสม็ดนางชีเหมือนกันนะแต่อันนี้จะไม่มีทะเลนะครับ แม่บ้านผมก็เริ่มหิวละ นี่นะครับความจำเป็นเวลาต้องใช้ จี พี เอส ตอนฝนตกนะฮะ ช่วยได้นะอันนี้ช่วยได้น้ำไม่เข้าด้วยเอาไปใช้ได้นะครับสูตรนี้จริงๆถ้ารัดหนังยางได้ก็ดีนะ
ตอนนี้เราก็ถึง ด้านล่างของควนนกเต้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าที่เนี่ย มันจะมีแบบ ที่พักด้วยนะคะ ก็จะมีรถชาวบ้านรับส่งขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา ค่ารถโดยสารก็จะอยู่ที่ หกสิบบาททั้งไปและกลับนะ ต่อหนึ่งคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนจะสวยขนาดไหน ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยคิดถึงพี่แดงจังเลย ทุกคนดูดิ เห็นไหม โอ้โห โคตรสวยเลย ถึงแล้วครับ
กินข้าว
อ่ะลองดูลอง กินข้าวเหรอ กินปะล่ะ นี่ครับเราก็อยู่บนควนนกเต้นแล้วนะครับคือผมเพิ่งรู้ว่าโซนเนี้ยเป็นคล้ายๆเสม็ดนางชีเลย แล้วก็จะมีโซนบ้านพักอย่างเงี้ยครับแล้วแบบชมวิว เฮ้ยสวยมากเดี๋ยวรอบหน้าเรามาจะไม่พลาดแน่นอน รอบนี้เหมือนมา survey เนาะแล้วคือแบบมันได้ feel มากเลยอ่ะอ่าคล้ายๆดินแดงดอยไหมมันก็คล้ายนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าภูเขาตรงเนี้ยมันจะสวยกว่าดินแดงดอยนะครับเขาบอกว่าตอนเช้าครับหมอกตรงนี้เต็มเลยแล้วก็เห็นแต่ยอดเขาด้านบนตรงนี้นะนี่นี่นี่คือทางขึ้นนะเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นมาจากทางไหนนะครับเป็นบ้านพักทั้งนั้นเลยนะครับบนเนี้ยลอง search ดูได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าที่พักเยอะมากแล้วก็ดูดิข้างบนจะเป็นพวกเต็นท์เป็นอะไรพวกนี้นะครับเยอะมากเลยเสียดายไม่ได้เอาโดรนมาทุกคนคือผมคิดว่าฝนตกอ่ะผมก็เลยไม่ได้เอามาเอาไว้รอบหน้านะครับถ้าแบบมาได้นอนนะครับทุกคนดูนะ สวยมาก สวยจริง ด้านล่างก็เป็นที่พักภูผาทองนะครับ คือเป็นที่พักเยอะมาก เยอะจริง ต้องเลือกเอาครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีรถบริการนะครับ ค่าบริการขึ้นลงคนละ
หกสิบบาท
หกสิบบาทนี่คือรวมขึ้นลงนะครับ ต่อคนนะ มาชมวิวก็ได้ หรือจะมาพักก็ได้นะครับ ที่นี่แบบเออสุดยอดเลยอะ แล้วด้านล่างก็จะมีน้ำตกให้เล่นด้วยนะครับ เออ อันนี้เจ๋งดีอะทุกคนไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเสียงน้ำตกป่ะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นน้ำตกนะ นี่แล้วก็จะมีห้องนะครับ ติดฝั่งน้ำตกฝั่งนี้เลยนะ ถ้าใครแบบเน้นเสพแบบธรรมชาติหรือว่าแบบภูเขาเลยนะ มีฝั่งนี้ครับ โซนฝั่งนี้เลย เป็นโซนภูเขานะครับ แต่ถ้าอยากชมทะเลหมอกนะครับ มีโซนฝั่งนู้นด้วยนะครับ จะเป็นทะเลหมอกที่เราไปถ่ายให้ชมเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับน้ำตกอยู่ด้านล่างนี่เลย โอ้ยฟินอะชอบชอบชอบ แต่เสียดายมันไกลน้ำตกไปหน่อยเนาะ คือถ้าน้ำตกอยู่ใกล้ๆนะโอ้เสร็จอะ ได้ไปเล่นทั้งวันแน่นอน และด้านบนนะครับก็จะมีครัวมุสลิมอยู่นะฮะ มาสั่งข้าวทานได้นะครับสำหรับคนที่มาขึ้นลงนะ เออหรือว่าจะพักค้างก็ก็มีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ทุกคนมาแล้วไหนวันนี้มีอะไรจ๊ะ นี่เป็นกะเพราไก่นะครับ กับไข่เจียวแล้วก็ข้าวเปล่า เป็นอาหารมื้อกลางวันนะฮะ ทานกันเถอะครับ กับบรรยากาศแบบอย่างนี้โอ้โห ชอบอะชอบ คือแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยผมต้องมาซ้ำแน่นอน และก็จะมาค้างด้วยนะ เพราะว่ามันน่าจะเห็นอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับ วันนี้มันเป็นกลางวันแล้วก็แบบมันไม่มีหมอกอะถ้าช่วงหน้าหมอกแล้วก็แบบมีฝนด้วยอะไรเงี้ยโอ้โห
ช่วงนี้น่าจะมีเพราะมันมีฝน
เขาบอกช่วงนี้มีหมอกทุกวัน เกือบทุกวันเลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ ชิมนี้ไหมบ้างชิมนี้อะไรนะ อ๋อ โอเค ขออนุญาตทานก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาจุดชมวิวของควนนกเต้นนะครับ ที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ด้านบนด้วยนะ เฮ้ย โคตรสวยเลย ว่าตรงนู้นกางเต็นท์ได้นี่ นี่เขากางเต็นท์กัน สวย
ข้างบนมีร้านกาแฟด้วย
นู่น ข้างบนมีร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็ราคาเท่าข้างล่างเลยทุกคน ถ้าเป็นเมนูร้อนนะ จะอยู่ที่ สามสิบบาท แล้วก็เมนูเย็นก็จะมี สี่สิบห้า บาท เมนูปั่นก็จะ ห้าสิบ บาท ราคาพอๆกับทั่วไปอ่ะ จับต้องได้ แล้วก็ทุกคนดูดิ กินไปด้วยแล้วดูวิว สุดยอด
ห้องพักเริ่มต้นมาเท่าไหร่
ที่ดูในเพจนะ ที่มีคนแบบรีวิวไว้ก็ประมาณ พันห้าร้อย
ต่อคืนใช่ไหม
ใช่ แต่ที่เนี่ยมันที่พักมันมีหลายแบบอ่ะ มันมีหลายรูปแบบไม่รู้ว่าเท่าไหร่บ้าง เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาไม่ได้เช็คไว้
คิดว่าอยากมาก็มาเท่านั้นเองครับ
เออ
นี่แหละถูไถ
อารมณ์ประมาณนั้น
อืม
นึกจะมาก็มา มากินข้าวเสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ
จ้ะ จ้ะ
นิดเดียวเองร้อยกว่าโล
อืมจากไหนจากบ้านนะ
จากบ้านใช่ร้อยกว่าโล
เสียดายน่าจะเอาโดรนมาเนาะเนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆตรงนี้คือแบบเงียบสงบบอกเลยว่าเงียบแน่นอนเพราะว่าตรงนี้อยู่กลางเขาเป็นควนนะครับเป็นควนขึ้นมาอยู่ตรงเชิงเขานะอ่ะมีรถมาพอดีเลยเดี๋ยวเราได้เวลาลงแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราลงข้างล่างกัน นี่ครับก็จะมีรถของชาวบ้านนะฮะ เรากำลังลงนะฮะ นี่นี่นี่ทุกคนมีบ้านเห็นปะ
เป็นขนำ
ฮะ
มันเป็นหนำ
หนำ ไม่คือส่งรูปไปให้แบบเพื่อนดูใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนเสม็ดนางชี จริงๆไม่ใช่นะอันนี้ควนนกเต้นแล้วก็จะมีหลายควนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนี่ยระหว่างทางลงอ่ะคือมันจะมีที่พักแบบหลายที่มากตรงนู้นตรงนู้นมีคนกางเต็นท์นะครับสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยตรงนู้นแต่ผมไม่รู้ชื่ออะไร นี่ครับควนนกเต้น แต่ว่ารู้สึกว่าควนนกเต้นตรงนี้จะอยู่จุดที่สูงที่สุดของที่พักในโซนนี้นะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับทางซ้ายมือเราเป็นควนสวรรค์ตะแก้วนะครับ รู้สึกจะกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะมีเพิง มีเพิงยื่นออกมาอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะมีมีมีเต็นท์มีเต็นท์ในในข้างบนเนี่ย เนี่ยครับเพิงข้างบนนี้สามารถกางเต็นท์ได้นะ โอ้ โห ดูทางลงสิครับดูทางลง ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเนาะ
ค่ะ
ไปกินอาหารทะเล
ใช่
ที่ไหนที่บ้าน
ที่บ้าน
อ๋อโอเคเดี๋ยวให้ชมวิวระหว่างทางเนาะ ถึงแล้วทุกคนหมู่บ้านคีรีวงศ์ที่มาไม่เคยเบื่อนะครับรอบนี้น้ำเยอะนะเนี่ย โอ้โหทุกคน และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทริปพิเศษนะครับทุกคนได้เดินทางมาสู่คีรีวงศ์อีกครั้งนะครับรอบนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะนี่ครับมีอะไรบ้างไหมบ้านวันนี้ทำอะไรบ้าง
หมูกระทะ
หมูทะอันนี้กับบรรยากาศที่แบบฝนเพิ่งหยุดนะครับน้ำเต็มน้ำป่าเลยนะครับอันนี้แต่ก็ไม่แรงมากนะอันนี้ถือว่ายังไม่แรงโอเคเดี๋ยวขอเตรียมเสบียงก่อนนะครับ เรียกว่าแก้วอะแดป <laughs> เดี๋ยวเราแม่บ้านหมักก่อนนะครับ นี่ฮะปาร์ตี้หมูกระทะของเราก่อนจะกลับกรุงเทพนะ <laughs> ที่พิเศษพิเศษที่พิเศษมากตอนแรกไม่มีอยู่ในแผนก็มีอยู่ในแผน และเราก็กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยนะฮะ สรุปค่าน้ำมันกันนะครับ นี่เลย เราเติมไปทั้งหมด ทั้งหมด สิบเอ็ด ถังนะครับ ค่าน้ำมัน สองพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ระยะทาง สอง พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ด้วยค่าเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เนาะ ก็ถือว่าประหยัดนะ มีวิ่ง เก้าสิบห้า ด้วย แล้วก็ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น อี ยี่สิบ เก้าสิบห้า ประมาณ สาม ถังนะ ที่เราวิ่งนะฮะ ก็ส่วนมากจะใช้ เก้าสิบห้า ตอนระหว่างเมืองนะครับ เดินทางไกลอะไรเงี้ย หวังว่าทริปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเคลียร์รถก่อน ล้างรถอะไรให้เสร็จก่อนนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้นะครับ เกี่ยวกับเจ้า Forza เนาะ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ช่วงนี้ก็รักษาตัวเอง ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ